รายงานผลการปฏิบัติงาน
ครูและบุคลากรทางการศึกษา
สายการสอนประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนรอบประเมินครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้านางเข็มทองกนวงศ์ ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านดงอาลาง เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลา หนึ่งปี ห้า เดือน ปฏิบัติหน้าที่การสอนชั้นอนุบาลปีที่สาม ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ชั้นอนุบาลปีที่สาม โดยใช้หลักสูตรปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรฐานและสาระที่ควรเรียนรู้ มาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัย เป็นคนดี มีความรู้ พร้อมทั้งพัฒนา พัฒนาการทั้งสี่ด้านให้เหมาะสมตามวัย เต็มตามศักยภาพ โดยการเลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในแต่ละหน่วยการจัดประสบการณ์ ได้แก่สื่อการสอน PowerPoint ตามหน่วยการจัดประสบการณ์ชั้นอนุบาลปีที่สาม สื่อการสอนนิทานเล่มใหญ่ สื่อการสอนเกมการศึกษาที่หลากหลายตามหน่วยการจัดประสบการณ์ มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในห้องเรียน เรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนกระตุ้นความสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดและมีจินตนาการที่สร้างสรรค์ มีกระบวนการในการประเมินพัฒนาการตามมาตรฐานและตัวชี้วัดตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงส่งเสริมและพัฒนา
มีอะไรบ้างคะ
ให้เหมาะสมตามวัยเต็มตามศักยภาพ อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคลเพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหานักเรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้อง ประสานความร่วมมือ กับผู้ปกครองเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพครู ความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ขอบคุณค่ะ